ทำน้ำปลาหวานนะครับ ก็ให้ซอยหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็เอามาคั่วนะเอามาคั่วให้หอมเลยนะครับนี่ครับเอามาคั่วเตาแบบบ้านๆเนี่ย พริกนี่ไม่ต้องเด็ดนี่ออกก็ได้ครับ มันจะได้มีที่จับเวลาจะกินก็หยิบขึ้นมาได้นะถ้าเกิดใครจะกินเป็นพริกอย่างเดียวนะครับ ต้องคั่วให้หอมนะขั้นแรกเนี่ยเสร็จแล้วเอามาพักไว้ให้มันกรอบนะครับ เอาไว้โรยกับน้ำปลาหวานตอนจบเนี่ยเดี๋ยวผมอีกคลิปนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวจะตัดต่อให้เรียบร้อยเลยตั้งแต่คั่วเสร็จเอามาใส่น้ำปลาหวาน แล้วก็ลวกสะเดาทั้งหมดรวมกันกลายเป็นสะเดาน้ำปลาหวาน สูตรของบางบ่อครับ ผมโทรไปถาม พี่สาวผมนะว่าจะทำสะเดาน้ำปลาหวานยังไงนะที่แรกถามน้ำปลาหวานอย่างเดียวเขาบอกสูตรทำมะม่วงน้ำปลาหวานมา แต่นี่เป็นสูตรสะเดาน้ำปลาหวานนะถ้ามีพวก ปลาย่างปลาดุกย่างยิ่งยิ่งเยี่ยมนะฮะ น้ำลายผมเริ่มสอแล้วครับ ดูน่ากินมากฮะดูให้มันพอดีพอดีนะ ครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปการทำน้ำปลาหวานนะครับ นี่คือการคั่วพริกกระเทียมหอมพอประมาณนะครับ เจียวหอมเทียมนะฮะแล้วก็พริกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยตั้งน้ำให้ไฟเดือดนะครับ ผมจะบอกสูตรการลวกสะเดาให้นะฮะ ลวกสะเดาเนี่ย มันมีสูตรอยู่ว่าน้ำน้อยไฟแรงปิดฝาเวลาสั้น นี่พ่อผมบอกไว้ แต่เอาง่ายๆนะครับสะเดาเนี่ยน้ำเดือดใส่ไป5นาที เตรียมน้ำเย็นไว้น้ำแข็งยิ่งดี น้ำเย็นนี่ถ้าเกิดว่ามีน้ำแข็งแช่ยิ่งดี ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ใส่ไปครับ เคล็ดลับอยู่ที่ว่าเวลา เอาสะเดาขึ้นมาแล้วเนี่ย กดฮะกดไปครับ จริงๆแล้วต้องปิดฝาไม่ต้องปิดก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้สูญเสีย คุณค่าทางอาหารมาก เอาขึ้นมาแล้วปุ๊บไปแช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งฮะให้มันดูสด อย่าให้มันสลดเอง ถ้าเกิดลวกร้อนๆแล้วขึ้นมาให้มันสลดเองเนี่ย มันจะดูเหี่ยวๆแห้งๆไม่น่ากินนะ มันจะเปล่งเนี่ยถ้าเกิดออกมาปุ๊บเนี่ยรอ5นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็น มันก็จะเปล่งปลั่งแล้วเวลากินกับน้ำปลาหวานก็จะอร่อยนะครับ นี่คือเคล็ดลับการลวกสะเดาครับ การทำน้ำปลาหวานนะครับ ก็คั้นน้ำมะขามนะครับ ลงไปเคี่ยว ทีนี้เดี๋ยว มันจะไหม้ครับ ผมแป๊บเดียวครับ ผมคั้นแป๊บเดียวไม่นานนะนี่ครับ มะขามนี่ประมาณกะประมาณสักขนาดนี้ครับ ต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นการทำน้ำปลาหวานคลิปแรกเลยของ MrHotsia ครับ ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะ หลังจากที่โทรถามพี่สาวก็เอาตามนั้นเลยครับ มันจะต้องให้ออกเปรี้ยวหวานยังไงก็ไม่รู้ฮะ คั้นไปครับ เสร็จแล้วก็ ไฟแรงไป มันแรงอีกแล้ว ครับ ใส่ไปกระทะเลยก็ได้ครับ เราครัวชาวบ้านฮะ นี่ครับก็ใส่น้ำมะขามลงไป บีบไปครับนี่กะพอถ้วยหนึ่ง คือถ้าเกิดมันอ่อนเปรี้ยวเราก็จะใส่ เพิ่มไปหน่อยครับเดี๋ยวผมล้างมือครับ ขั้นต่อไปครับน้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บนี่ใส่หมดนี่เลยครับเพราะมันไม่เยอะมาก
มือระบบงูเนี่ย
น้ำตาลปี๊บนี่ให้หวานไว้หน่อย
เอ้ย บอกจะมาขันมึง มาขันมันจะเห็นเน่า
ครับน้ำมะขามกับน้ำตาลปี๊บครับ คนเข้าด้วยกันนี่ครับ แล้วก็พี่สาวผมบอกให้ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง ดอกเกลือไปให้มันเค็ม ก็ใส่ไปครับ อย่าให้เค็มมาก แล้วก็ น้ำปลาครับ ไม่นั้นจะเรียกว่าน้ำปลาหวานได้อย่างไรถ้าเกิดไม่ใส่น้ำปลาครับ ก็ต้องใส่น้ำปลาลงไปครับ ใกล้เสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปนี่เตรียมถ้วยเลยครับ ถ้วยที่จะใส่น้ำปลาหวาน นี่ครับผมใส่ถ้วยนี้แล้วกันอ๋อมีถ้วยนี้อยู่แล้ว อันนี้ นะครับ ต้องให้มันเหนียวนิดนึงคนค่อยๆใจเย็นๆนะเวลายกใส่ถ้วยแล้วให้มันเหนียวนิดๆหนึ่ง ผมชิมนิดนึงครับ จริงๆเขาต้องตักใส่ช้อนชิมนะแต่ว่า ขออนุญาตชิมง่ายๆหน่อย ป๊าด มันเปรี้ยวจังเลยไม่เห็นหวานเลย น้ำตาลทรายอีกไหม ตายแล้วอย่างนี้กินไม่ได้เลย เปรี้ยว มันเปรี้ยวน้ำตาลทรายก็หมดครับน้ำตาลปี๊บก็หมด ตายแล้วผมเสียชื่อแน่เลยเสียชื่อพ่อครัวบางบ่อนะ
ไอ้ดิบเจทุบไอ้ดิบเจเลือดก็ได้ เนื้อทุบแล้ว
อ่อนเค็มด้วยครับมันก็เลยเปรี้ยว จะเสียชื่อหรือเปล่า เคี่ยวไปครับ เคี่ยวไปครับเคี่ยวไป หวานหวาน ใส่มะขามเยอะไปนะ แม่พลาดท่าครับจริงๆต้องใส่มะขามน้อยๆ เอ๊ะทำไงดี
เข้ากับลูก
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
ซื้อกระลำมาสองสอง สองหนึ่งเป็นประกาศเขียวปี เนาะ ซื้อมาสองสองสองหนึ่งเป็นเขียวเหี่ยว
แม่ตอนน้ำปลาหวานเนี่ยมันเปรี้ยวไปแก้ยังไงอะ พี่แจ๊ดอยู่ป่ะ เติมน้ำเหรอแล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บหมดใส่น้ำตาลทรายแทนได้ไหม เหรอ อ๋อหายเหรอ แค่นี้นะกำลังจะทำอยู่โอเค เจ้า ครับครับครับ แม่ผมบอกว่าให้ใส่น้ำลงไป
โอ้น้ำเขาก็มีแค่
ใส่น้ำลงไป ถ้าเกิดมันเปรี้ยวเกินเนี่ย เราก็ต้องจำเป็นที่ต้อง เอาออกสักหน่อยหนึ่ง
ว่าฉัน
ออกสักหน่อยหนึ่ง แม่บอกว่าให้ทำอย่างนี้ แล้วใส่น้ำลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไป แม่บอกว่าหายแน่นอนครับอย่าให้เสียชื่อนะ ก็เพิ่มไฟ <laughs> ชิมก่อนครับจะผ่านแล้ว น้ำปลาหวานมันต้องออกหวานนะไม่นั้นมันจะตัดกับขมของสะเดาไม่ได้ ชิมหน่อย
เลี้ยงน้องไปอยู่เช้านะ เขาอยู่เช้า เอาอันนี้ไปตุ๊บลงเขาไปห้ามบอสะจะไปใส่เด้อ อายพวกน้ำแหละ
ที่ มันเปรี้ยวไปอีกหน่อยนึงนะ เทออกก่อน ใส่น้ำอีก โอ้ ตายแล้วครับ เอาละทางนี้ถ้าเกิดมันยังเปรี้ยวอยู่ผมก็จะ พอแค่นี้ ใช้ได้แล้วครับ รอเคี่ยวให้เหนียวนิดนึงก็จบแล้วครับ มันต้องเหนียวถ้าไม่เหนียวไม่อร่อย ใส่เกลือหน่อยไหม น้ำตาลมาหน่อย เรียบร้อยครับในที่สุดผมก็ทำสำเร็จนะ แก้ถัง แค่นี้ป่ะ ใส่ปิดสูตร มัน ไม่เหนียวครับ คงจะ ยอมแพ้แค่นี้ครับถือว่าทำไม่สำเร็จแล้วกันนะแต่ว่าน่าจะพอกินได้อยู่จริงๆมันต้องเหนียวแต่เนื่องจากว่า เราใส่น้ำมะขามเกินเยอะเกินไปก็เลยเติมน้ำ พอเติมน้ำเยอะเกินไปมันก็เลยไม่เหนียว ลองชิมอีกทีนึงครับ พอแล้วครับยังไงผมก็คงทำไม่อร่อยนิดนี้ โอเคครับแล้วก็ใส่ถ้วยนะ
คนลาวไปซื้อ เป็นซื้อ เอ๊ะราคา ไม่ไปซื้อของราคาคนเท่าเขาหลายคนเลย เป็นคือคนลาว
เสร็จแล้วก็โรยครับ
เจ้าคือป้าเราคักแท้ว่าซั่น
ด้วยตัวนี้
คือคนลายคนนั้น มันบ่แม่นคนเสียงข้องเปิ้ง
เรียบร้อยครับสะเดา
ป้า
น้ำปลาหวานสูตร MrHotsia ครับเดี๋ยวจะพาไปชิมข้างนอก
ไปซื้อของอย่างก็ อย่างนั้นคือคนคือแต่มันเลยอย่างเรา
ถ่ายรูปหน่อย
เขาบอกว่าไปลองไปเช็คตรงได้เออไปเช็ค
ของบ้านทุ่งนะครับวันนี้ผมมากางเต็นท์นอนแล้วก็ นู่นครับต้นสะเดาอยู่ตรงนู้นเด็ดสะเดาลงมานะแล้วก็ทำปลาหวาน แล้วก็กำลังจะชิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับน้ำปลาหวานสะเดาน้ำปลาหวาน ไม่มีปลาดุกเราใช้หมูก้อนมาทำแล้วก็ฉีกไก่ใส่แทนนะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อ่
เจ้า
ทำยังไงพี่
ดูไว้ให้ตรงตรงพอนะให้ผมเห็นหน้าผมด้วยนะ
อ๋อ
มานั่งนั่งด้วยกัน นี่ครับ ชิมครับ สะเดานี่เมื่อกี้ที่สอนแล้วก็คือลวกเสร็จแล้วใส่น้ำเย็นลงไป
พอสิมึงแม่
ออกมาเนี่ยพ่อเพิ่มเลย
อิ่มเลย
แม่ก็เจียวมันซึ่งมันบันหัวนะ
ก็ ใส่
มา
นี่
จิ้ม
น้ำปลาหวานครับ
โอ
น้ำปลาห้วานตอนนี้มันไม่ข้นนะครับมันผิดพลาดไปนิดนึงเดี๋ยวข้างหน้าแก้ไขนะครับ
อันนี้บอเซนะ